อยากถามหัวใจทำไมรักใครก็มีแต่ผิดหวัง มันเหนื่อยเหลือเกินเจอแต่เรื่องเดิมที่ทำให้ใจช้ำ เธอเข้ามาแล้วก็ไป เธอช่างไม่มีเยื่อใยทิ้งฉันเอาไว้พร้อมคำลำลาเธอรู้บ้างไหมฉันมีน้ำตา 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 อยากถามหัวใจทำไมรักใครก็มีแต่ผิดหวัง มันเหนื่อยเหลือเกินเจอแต่เรื่องเดิมที่ทำให้ใจช้ำ เธอเข้ามาแล้วก็ไป เธอช่างไม่มีเยื่อใยทิ้งฉันเอาไว้พร้อมคำลำลาเธอรู้บ้างไหมฉันมีน้ำตา